ที่วันนี้คาเรนมาเล่าไม่ได้มาเล่าแบบว่าอวดชีวิตตัวเอง แต่ว่าในฐานะที่คาเรนเป็นลูกพระเจ้าคนหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับคาเรนก็สามารถเกิดขึ้นกับคุณได้เช่นกันเลยอะค่ะคือว่าในเรื่องของพันธกิจที่ทำอะค่ะในทุกๆเดือนก็คือกิจกรรมเวิร์กช็อปแต่พอมันเกิดล็อกดาวน์ปุ๊บ <laughs> ก็คือไม่สามารถจัดเวิร์กช็อปได้เลยอะค่ะเราเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสก็คือสิ่งที่คาเรนก็พยายามทำในช่วงวิกฤตนี้คือให้แบบเหมือน ใคร่ครวญหรือว่า meditate ในความดีงามของพระองค์เราไม่ต้องกลัวพระองค์บอกว่าอย่ากลัว เราจะไม่มีวันทิ้งเจ้าและเราจะไม่มีวันปล่อยมือของเจ้า ก็คือตั้งแต่คาเรนมีลูกเนี่ยคาเรนก็ออกจากงานประจำเนาะแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์อะค่ะตอนนั้นก็เลี้ยงลูกแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ไปแล้วเมื่อแล้วก็เริ่มต้นพันธกิจส่งต่อความรักนะคะหรือว่า Forward Love Ministry นะคะก็พยายามแบบว่าอยากให้สามีเนี่ยก็มาช่วยออกมาช่วยประมาณปลายปีของ 2019อะค่ะเขาก็ได้ คือลาออกจากงานนะคะฟรีแลนซ์ทั้งคู่ไม่มีใครที่มีงานประจำ <laughs> แล้วก็มีลูกสาวอีกหนึ่งคนที่ต้องไปโรงเรียนแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อมีอาจารย์ คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่คาเรนครอบครัวคาเรนก็รักแล้วก็นับถือมากเลยนะคะ <laughs> เขาก็แบบว่าเขาก็เรียกมาคุยแล้วอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าในใจของพวกเรานะเราอยากจะสนับสนุนครอบครัวของคาเรนประมาณ1ปีก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมล่วงหน้าจริงๆเลยเพราะว่าตอนนั้นนะคะก็คือสามีนะคะเป็นช่างภาพนะคะเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้ค่ะด้วยพระคุณของพระเจ้าจริงๆเลยที่แบบว่ามีงานอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเดิมแต่ว่าเล็กๆน้อยๆตอนนั้นโรงเรียนสอนร้องเพลงก็ปิดไป <laughs> คือพระเจ้าน่ารักมากเลยอะค่ะเพราะว่าพระเจ้าทรงรู้แล้วก็อยู่ดีๆนะคะมีเพื่อนคนหนึ่ง ไม่ได้ติดต่อกันนานมากเลยอะค่ะติดต่อมาทาง Facebook แล้วก็บอกว่าคาเรนช่วงเนี้ย ช่วยสอนภาษาอังกฤษให้หน่อยได้ไหมคือพระเจ้าก็ใช้คนคนนี้เข้ามาเพื่อที่คาเรนจะได้รับรายได้ตรงนี้คือไม่ได้ขาดไป ที่วันนี้คาเรนมาเล่าไม่ได้มาเล่าแบบว่าอวดชีวิตตัวเองแต่ว่าในฐานะที่คาเรนเป็นลูกพระเจ้าคนหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับคาเรนก็สามารถเกิดขึ้นกับคุณได้เช่นกันเลยอะค่ะ คือว่าในเรื่องของพันธกิจที่ทำอะค่ะในทุกๆเดือนก็คือกิจกรรมเวิร์กช็อปแต่พอมันเกิดล็อกดาวน์ปุ๊บ <laughs> ก็คือไม่สามารถจัดเวิร์กช็อปได้เลยอะค่ะเราเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาส ก็ตอนนั้นก็คือทำรายการ Happy Day with Carrie K นะคะก็จะแบบว่าเป็นการหนุนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเริ่มทำกันต้นปีนี้ก็คือ Forward Love Live อะค่ะที่ร่วมด้วยกับ Mercy Note Center ของพี่โอปอลแล้วก็พี่กอไก่นะคะแล้วก็ ทำ ในเชิงให้กำลังใจเป็นไลฟ์ที่แบบว่าเชิญศิลปินมา แน่นอนคาเรนรู้สึกว่าโลกนี้มันก็คงเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วมันก็คงแบบว่ามืดลงมืดลงทุกครั้งอะค่ะแต่ว่า สิ่งที่ คาเรนยึดถือแล้วก็ยึดมั่นคือพระสัญญาของพระเจ้าก็คือสิ่งที่คาเรนก็พยายามทำในช่วงวิกฤตนี้คือให้แบบเหมือน ใคร่ครวญหรือว่า meditate ในความดีงามของพระองค์ให้รู้ถึงพระสัญญาของพระองค์ถ้าพระองค์บอกว่าความโปรดปรานของพระองค์จะล้อมรอบเราเหมือนโล่กำบังแสดงว่านั่นแหละค่ะก็คือเราไปที่ไหนเราไม่ต้องกลัวอีกอันนึงก็บอกว่า goodness and mercy will follow you all the days of your life ก็คือความดีงามของพระองค์และพระเมตตาของพระองค์จะติดตามเราในทุกๆวันแม้ว่าจะมีโควิดในโลกนี้หรือจะไม่มีโควิดในโลกนี้ความดีงามของพระองค์นั้นติดตามเราทุกๆวันเลยค่ะ พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าสามารถช่วยกู้ได้และพระเจ้าจะช่วยในทุกสถานการณ์พระองค์บอกว่าอย่ากลัว เราจะไม่มีวันทิ้งเจ้าและเราจะไม่มีวันปล่อยมือของเจ้าเพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าตอนนี้พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจับมือของคุณไว้อยู่แล้วก็จับอย่างแน่น